อันนี้ของจริงนะพี่กันนะ
ใครชนะจะได้เหรียญรางวัลใครได้อันดับหนึ่งจะได้เหรียญ10
โอ้ได้10 บาทเลยเหรอโอ้น้องคิดก็เปลี่ยนเหมือนกันครับมาน้องเลโอมั่นใจไหม มั่นใจพี่จิโน่มั่นใจไหมครับ
ไม่ใครมั่น
ใครมั่นใจนะ มาลุ้นกันครับโอ้ของใคร ของใคร
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
แย่แล้วครับทุกคน ป้าเอ๋ได้ข่าวมาว่าจะมีเด็กแถวบ้านมาท้าเบเบดแข่งกับน้องเลโอครับ
ชนะแน่นอน
จะสู้ไหวไหมครับ ขอดูเบเบดเราหน่อยครับน้องเลโอเขามีเบเบดสีทองนะครับเพื่อนๆ
คนนี้เก่ง
น้องเลโอพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมแล้ว
โอ้พี่กันกับน้องคินมาท้าน้องเลโอแข่งเบเบดแล้วครับโอ้น้องคินมีเบเบด อันนี้คือเบเบดอะไรครับ
เบเบ
เบเบดงู แล้วของพี่กันล่ะครับ โอ้พี่กันมี3อันเลยนะเบเบด
น้องเลโอ แข่งกับเราสิ ได้เลย
โอ้เด็กๆมีสนามแข่งเบเบดกันด้วยเหรอครับ โอ้โห
ใช่ ก่อน
เราจะแข่งกัน3คนเลยนะ
สามคนอยู่ทีมพี่กัน
เดี๋ยวเราจะแข่งกันแบบไหนครับ
ชู ให้แดงให้กลางพี่กันกับน้องคิน
ใครหมุนได้นานที่สุดเป็นฝ่ายชนะใช่ไหม
ใครลงก่อนคนนั้นไม่เป็นอะไรใครถ้าใครออกนอกสนามคนนั้นแพ้เอาไหม
ได้ครับใครออกนอกสนามแพ้นะ พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
เลโอพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มั่นใจไหม
มั่นใจ
เริ่มเลยครับ
Ready set 3 2 1 go
โอ้โห พี่กันแข่งกับน้องเลโอคนแรกน้องคินรอบที่2
ส่วนนี้ก็คือเบเบ้คุณชาย
โอ้ใครจะชนะครับ ของพี่กันกระเด็นออกไปแล้วไหนของคุณชาย
ของคุณชายเป็นแบบนี้
อันนี้ของคุณชายเป็นรูปอะไร มีอะไรบ้างเอ่ย
ใช่แล้ว
โอ้อันนี้ของน้องคินนะครับ
ไม่เบเบอันเก่าน้องคินเป็นหน้าตาแบบนี้
เท่มากเลยอะ
เบเบนะมันโจมตีสิ รู้ไหมว่าเบเบคุณชายอ่ะ ถ้าเกิดว่าหมุนปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหมุนแรงเกินเราเอามือไปโอกาสที่จะมีเลือดออกได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นของปลอมแต่ว่าแรงสามารถทำร้ายหลังคาทะลุได้เลย
สุดยอดอะ
สามารถทำร้ายหลังคากระเบื้องเกือบแตก
อันไหนครับสีไหนครับสีฟ้าหรือสีเขียวครับ
สองสีเลย
คุณชายเขาจะลองเบเบดของตัวเองให้เพื่อนๆดูนะครับว่าแรงแค่ไหน
คุณของ
น้องเลโอจะสู้ได้เหรอของคุณชายแรงนะครับ เพื่อนๆครับมาลุ้นกันนะครับว่าคุณชายกับน้องเลโอใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ว่านรถชุด
โอ้ ของใครกระเด็นนะ
ไม่แน่นพี่กันก็ไม่แน่นนะ
โอ้ของน้องเลโอกระเด็นไปแล้วครับอ้าวพี่ชิโน่เป็นไรครับ
เล่นเบบีด้วย
อ๋องั้นก็มาเล่นด้วยกันครับมา พี่ชิโน่มีเบเบดไหมครับ ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ เพื่อนเขาน่าจะรู้จัก โอ้โหของพี่ชิโน่เป็นเบเบดรูปนี้นะครับเพื่อนๆพร้อมแข่งหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
ไปเลยครับเพื่อนๆเขารอดูอยู่ครับว่าใครจะชนะเตรียมพร้อมนะครับ
Ready set 3 2 1
น้องเลโอเป็นฝ่ายแพ้ครับโอ้น้องเลโอออกนอกสนาม โอ้น้องคินเป็นฝ่ายชนะคุณชายกับพี่ซีโน่เจอกันนะครับใครจะเป็นฝ่ายชนะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว Ready set 3 2 1 go โอ้ทีหลังอีกแล้ว
โอ้ของชายแรงอะ
อะไรของเรา
อ๋อเหรอสีแดงของพี่ซีโน่
ใช่โอ้ออกทีหลัง
มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะ
สีแดงเป็นผู้ชายเสียดาย
ชนะ
สีแดงออกทีหลังเสียดาย และผู้ชนะก็คือพี่คุณ
คุณชาย ตอนนี้แข่งกัน3คนเลยนะฝ่ายคนที่ชนะมาเจอกันครับ
Ready set 3 2 1 go ไม่ เอาไปทำไม แกรู้เลย
โอ้ย อันนี้ของใครกระเด็นออกมา
คินชนะ
ของคุณชาย
เฮ้ยเย้นุกกี้ชนะ
อันนี้ของใครเนี่ย
ใช่คุณชาย
เดี๋ยวเราจะมาลองแข่งเบเบด5คนกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงจะกระเด็นออกกี่อันนะเพื่อนๆมาลุ้นกันนะ
Ready set 3 2 1 go shoot
โอ้ไปแล้ว
พี่ติดอีกแล้ว พี่การไม่กัน
ของใครชนะสีทอง โอ้โหน้องเลโอชนะครับโอ้ สุดยอด ไหนขอดูของน้องเลโอหน่อยสีทองเป็นเบเบดอะไรครับอันนี้ โอ้โหเบเบดอันนี้ชนะ5คนนะครับ เดี๋ยวเราจะแข่งกันรอบ2 5คนเหมือนเดิมนะครับพร้อมหรือยัง
พี่ลงก่อนเลย ลงทีหลังอ่ะ ยังไม่ลงเลย ไม่ใช่พี่ลง มันแน่
เสมอหุยน้องเลโอเกือบชนะเลย พร้อมหรือยังเด็กๆโอ้ย5อันพร้อมกันนะครับน้องๆใครชนะ
พี่ขอลอง เย็บ
โอ้โหหอมของใครของใครของพี่กันชนะโอ้รอบสองพี่กันชนะรอบนี้ใครชนะคือชนะเลยนะ
ทั้งหมดต้องชนะให้ได้ วันนี้ชนะแน่นอนเปลี่ยนเบเบ้
พี่กันครับเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วนะอันนี้ของจริงนะพี่กันนะ
ใครใครชนะจะได้เหรียญรางวัลใครใครได้อันดับหนึ่งจะได้เหรียญ10
โอ้ได้10 บาทเลยเหรอโอ้น้องคิดก็เปลี่ยนเหมือนกันครับมาน้องเรโอมั่นใจไหม มั่นใจพี่จิโน่มั่นใจไหมครับ
ไม่
ใครมั่นใจนะ มาลุ้นกันครับ ของใคร ของใคร ของใครโอ้โห
คุณชายกับพี่กัน คุณชายกับพี่กันชนะ ของคุณชาย
ของใครครับ ของคุณชายชนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อคุณชายชนะนะครับรอบนี้
คุณชายได้ รู้สึกเจ็บมือเลย
คุณชายเขาเป็นแชมป์เบย์เบลดไปแล้วตอนนี้โอ้ เดี๋ยวเราขอตัวไปแข่งเบย์เบลดกันต่อนะครับ
ไปแข่งกันก่อนนะคะบ๊ายบาย
เพื่อนๆครับเราขอตัวไปแข่งเบย์เบลดกันต่อนะครับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องซีโน่น้องเอโอทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่เรโอ YouTube ด้วยนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวขอตัวเอาเบเบไป
โอเคครับ
ตาเล่นกับตาลา
เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆบ๊ายบาย
เบเบ